เขาบอกว่าตลาดโอโซนวันเป็นตลาดที่วัยรุ่นมาย่างกันหลายนะทุกคน มื้อนี้แม่น้องไข่มุกก็สิพามาย่างตลาดโอโซนวัน แล้วก็สิพากันมากินของกินนะจ๊ะ ของกินคือสุกี้ตี๋น้อยเนาะ สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ทางช่องแม่น้องไข่มุกมะลิคือเก่าเด้อจ้า แม่น้องไข่มุกมื้อนี้สิพาไปตลาด ย่างตลาดเนาะ ตลาดโอโซนวัน ย่านแถวย่านดอนเมืองนี่แหละ เขาว่ามันมีอิหยังหลายเนาะ แม่น้องไข่มุกก็บ่เคยไปคือกัน เป็นตลาดกลางคืนนะ แต่ว่าเอื้อยคนสวยของเฮาเขาพาไปเนาะ เพราะว่าเขามีรถ เขาก็ขับรถพาไป แม่น้องไข่มุกก็มีอันนั้น อิหยังเกาะ มีบุญได้ขี่รถไปนำเขาเนาะ ก็ชวนกันมานี่แหละ ก็หลายคนเนาะทุกคน ตอนขาไปนี่ก็สิรถติดแหน่จักหน่อยอยู่เนาะ ใช้เวลาโดนเติบ จากที่ว่าจากบ่อนแม่น้องไข่มุกไปนี่ก็คือนี่เอื้อยคนงามของเฮาเนาะ ขับรถพามา คือแบบว่าถิ่นของเพิ่น เพิ่นไปดุจั่งซี้นะ ก็มีโอกาสมา เพิ่งมีโอกาสมานี่แหละทุกคน เพราะว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นชวนมาหลายเทื่อหลายทีก็บ่มีโอกาสมา อันนี้ก็เลี้ยวเข้ามาแล้วเนาะทุกคน ก็คือแบบบ่อนจอดรถก็อยู่ไกลแฮงเนาะ คนก็เริ่มหลายแล้ว เขาว่ามันเป็นตลาดกลางคืนนะแม่ทุกคน แม่น้องไข่มุกก็บ่เคยมาจักเทื่อ เขาบอกว่าย่านนี้ทุกคนแบบต้องมาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะ มาฮอดก็สิเว็นๆแหน่จักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งเนาะ ที่ว่าแม่น้องไข่มุกออกมากับหมู่ของคนสวยของเฮานี่แหละ เขาคุณต่ายอรไทย หลังจากที่ว่ายืนท่าเหิงเหิงเหิง ที่ว่าค่ะ อันนั้นรอคิว อันมากินสุกี้ตี๋น้อยนี่ก็เลยประมาณชั่วโมงกว่าๆ พู้นแหละทุกคน ก็ได้กินสักทีเนาะทุกคนจ้า สุกี้ตี๋น้อยคือแม่น้องไข่มุกได้กิน อันนี้คือครั้งที่สองเนาะ ก็คือแบบว่าแซ่บเนาะ เบิ่งจากอาหารการกินของเฮาก็นั่งกินนำก็สิหนาวไปนำเนาะ เพราะว่าแอร์เพิ่นเย็นเย็น ขนาดว่าอายควันหม้อขึ้นตวดๆ นี่ก็ยังว่าความหนาวหั้นจักแม่นว่ามาแต่ไสเนาะทุกคน ก็คือสาขานี้ก็คือแบบคนหลายแฮง ยืนท่ารอคิวนี่เป็นชั่วโมงกว่าๆ จนสิได้กินนี่ทุกคน ก็คือเฒ่าน้อยๆ นี่เพิ่นก็ฟินแฮงในการกินนี่คน เพิ่นกินไปหลายกว่าหมู่ แต่จากที่ว่าอยู่ในอันนั้น อยู่ในหม้ออยู่ในหยังนี่ที่ว่าสั่งมานี่คน ไปโต๊ะนั่นโต๊ะนี่จั่งซี้นะ เพราะว่ามาแบบลูกค้ามันหลาย กว่าสินั่งโต๊ะเดียวกันมันบ่พอกันเนาะทุกคน มีแต่โต๊ะน้อยจั่งซี้นะ ก็เลยแยกเป็นสองโต๊ะ แม่น้องไข่มุกมากันเจ็ดแปด อันรวมทั้งเบิดกะเจ็ดคนเนาะ ก็เลยกินแบบเต็มที่ หลังจากที่กินไปสักพักมันเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะทุกคน แม่น้องไข่มุกก็เริ่มอิ่มแล้ว ก็สิพากันไปย่างตลาดก่อนเนาะ สามคนนี่ก็คือเพิ่นยังทันได้อิ่มนะ <laughs> แม่น้องไข่มุกกับเสี่ยวต่ายก็สิพากันออกมาย่างตลาดข้างนอกนี่ ก็สิวิวก็สิประมาณนี้เลยนะทุกคน ตอนเข้ามายังทันได้ค่ำปานใด พอตอนออกไปนี่ก็สิมืดๆแหน่จักหน่อย ก็สิเดิกๆแหน่แล้วเนาะ พากันย่างก็ได้ พากันได้เสื้อผงเสื้อผ้าจั่งซี้นะทุกคน ก็คือแบบเขาแต่งไฟมีชิงช้าอิหยังนี่ ม้าหมอกม้าหมุนนี่ก็คืองามแฮงเนาะ บรรยากาศแบบคืองานวัดบ้านเฮาเลยเนาะ ก็แต่ว่าทางบ้านเขามันสิบ่มีขี้ฝุ่นหลายคือทางบ้านอยู่ในลาวเนาะ อยู่ในลาวนี่ขี้ฝุ่นหลายหลาย อยู่ประเทศลาวนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่า เป็นครั้งแรกที่มาก็แบบเสื้อผ้าหน้าผ่อนหลายแฮงเนาะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ซื้ออิหยังปานใด มาหลายคนหั้นก็พอได้ดึงกันไปดึงกันมาจั่งซี้ทุกคน จะอยู่ไสข้อยอยู่ไสจั่งซี้นะ ก็เลยย่างก็บ่ค่อยได้อันนี้ปานใด สิช็อปสิหยังก็ดีเนาะ แต่ว่าเสื้อผ้าก็คือมีแต่โตงามๆเนาะ วัยรุ่นทางอื่นทางไกลที่ว่าเห็นคลิปแม่น้องไข่มุกนี่อยากมาย่างก็ย่างมาย่างได้เด้อ ตลาดโอโซนวันแถวดอนเมืองเนาะ เสื้อผ้าหน้าผ่อนก็คือแบบหลายแฮงเนาะ แม่น้องไข่มุกหั้นย่างก็บ่ทั่วเนาะกับหมู่ เพราะว่ากำลังย่างออกมาเนี่ยพัดเพิ่นโทรเอิ้นจั่งซี้นะ เอื้อยโทรเอิ้นว่า เออ บ่เมือบ่ซี้นะ ก็เลยเป็น ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3-4 ทุ่มแล้ว ก็พากันกลับได้แล้วจั่งซี้นะ ก็ซื้อ หลังจากที่กินแล้วเสี่ยวเฮาก็สิป่วงๆแหน่จักหน่อยเนาะ ได้ตะกร้าหนึ่งก็มาห่อนแอวใส่นี่ ได้เฒ่าอ้วนๆเพิ่นก็เลย เออ มา โอ้ สิถือให้เพิ่นนะ หลังจากนี้ก็พากันมาย่างจักเล็กจักน้อยเนาะ ก็เลยอันนั้นได้ของผู้ละโตสองโตจั่งซี้นะ นี่แหละ ก็มาย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะ ทั้งๆที่แบบทางฝั่งเบื้องนั้นหั้นก็คือแบบของหลายแฮงเนาะทุกคน เสื้อผงเสื้อผ้าอิหยัง เสื้อแบบพวกแบรนด์นงแบรนด์เนมหั้นแพงเกินไป แม่น้องไข่มุกก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกเนาะ เพราะว่ามันแพงหลายก็บ่กล้าซื้อ ด้วยปัจจัยที่มีมันก็บ่ค่อยหลายปานใด ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันเดิกดื่นแล้ว แม่น้องไข่มุกก็สิพากันกลับแล้วเด้อจ้า ฝากขอติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้องไข่มุกมะลิแหน่เด้อ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แหละจ้า บ๊ายบาย